อันนี้ก็5 บาท
เหม็นแล้วดมแล้ว
หมูจ้ะ
ดมแล้ว
อร่อยไหม อันนี้สี่อันใส่อีกถุง
นี่ใบอะไรครับเนี่ย
รวมในถุง
ใบตองตึง
ใส่ถุงได้แต่รวมในถุงใหญ่
มันเหมือนใบสักก็ป่ะ
ไม่เหมือนจ้ะ
อ๋อคนละต้นกัน
ได้ไหมให้ก็ได้
40 บาทจ้ะใบสักมีถ้าถูกเนี่ยมันจะแดงอ่ะ
อ๋อมันคาย
คายแล้วก็แดง แต่นี่มันไม่แดง มันก็พอห่อข้าวกับมุงบ้าน มันไงอะ
ตับขายไงครับ
ไม้ละ10 บาทจ้ะ
เอาตับไม้ เอา
เอาหมูกี่ไม้คะ
เอาตับสองไม้
หมูเอาไหมคะ
เดี๋ยวเอาแห้งๆเนี่ย
เอาแห้ง
สองไม้
ข้าวเหนียวเอาไหมจ๊ะ
เอาห่อหนึ่ง